สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะที่ติดตามรับชมในช่อง ไปกับโก้อยู่นะคะ วันนี้โก้จะพามาเล่าเรื่องอะไรกล้วยๆนะคะ ก็มีโอกาสดีที่เราได้มาแชร์ประสบการณ์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ การ มีกล้วยแดงอินโดนะคะ ที่สามารถปลูกไว้ข้างบ้านได้นะคะ ปลูกไว้ที่ไหนก็ได้ ในยามนี้หลายคนอาจจะ เหงา <laughs> อยากจะเติมสีสันในชีวิตนะคะ ในช่วงโควิด-19 เนี้ย วันนี้เราจะพาทุกคนมาเรียนรู้นะคะ เมื่อเจอต้นกล้วยแดงอินโดของเราเนี่ย ที่มันทั้งเฉาทั้งหัก มันไม่สวยงาม เราจะทำอย่างไรไปดูกันค่ะ ดูสภาพของต้นกล้วยต้นนี้ดูท่าจะไม่ไหวแล้วนะคะทุกคน ทางเราก็เลยมาดูแล้วดูอีกตอนแรกก็ปฐมพยาบาลกัน หนักเหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะคงใบคงต้นคงอะไรหลายๆอย่างไว้นะคะ แต่คิดว่าคงไม่รอดแล้วนะคะ ก็เลยเอ๊ะจะทำอย่างไรดี เราก็เลยจะทำแบบนี้ค่ะ เราจะตัดค่ะ <laughs> เราจะตัดสินใจตัดนะคะ เพื่ออะไรนะคะ ตัดเพื่ออะไร สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเราเช่นเคยนะคะ กับคนรัก กล้วยอินโดนะคะ กล้วยอินโดแดงก็ได้นะคะ เพราะว่าสีของเขาสดใสสวยงามมากเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาเล่าเรื่องราวของ ในมุมที่สวยงามอย่างที่เห็นอยู่ก็มีนะคะ แต่ว่าในมุมที่ป่วยนะคะ ก็มีเช่นกัน เราจะไปดูนะคะว่าเมื่อกล้วย ป่วยจะทำอย่างไร นะคะ เพื่อที่จะให้มันไม่ป่วยนะคะ เราจะฟื้นคืนชีพอย่างไร วันนี้เราจะพาทุกคนไปตัดกล้วยแดงอินโด ที่หลายคนบอกว่า ราคามันแรงมากเลยนะคะอ่ะไปดูกันค่ะ เดินผ่านก่อนนะคะอันนี้ยังได้อยู่ ต้นนี้ค่ะทุกคนจากที่เห็นงามๆแล้วเราจะมาเห็นภาพต้นนี้นะคะ ต้นนี้มันถ้าเป็นอะไรนะคะ มันเกิดจากอะไร นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับต้นนี้มันอยู่ในที่ร่มเกินไป นะคะ การเลี้ยงการอะไรก็ แล้วเราอยากจะแต่งให้มันทรงพุ่มที่สวยงามด้วยนะคะ เราก็สามารถเริ่มใหม่ได้นะคะ เราสามารถเริ่ม ด้วยในรูปแบบ ให้ปุ๋ยก่อนนะคะ ก็แต่งปุ๋ยแต่งอะไรให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นการตัดของเรานะคะ อย่าลืมไม้ค่ะเดี๋ยวไปดูการตัดโอ้โห ตัดใบก่อน <laughs> ยัง เราอย่าตัดเป็นมุมเฉียงนะคะ เพื่อที่จะให้ยางที่เราตัดออกตัดใบออกโอ้โหแพงเลยใบละหลายแสนนะคะนี่ค่ะ โอ้ตัดอย่างนี้เลยเหรอ วางเลยเอาวางให้ได้เห็นเลยนี่ ตัดเลยค่ะ นี่ตัดออกเลยนะคะ ค่ะตามจริงเขาตัดชั่วเลยก็ได้แต่อยากให้คนทุกคนได้เห็นภาพ นะคะดูจากมุมไหนคะ เอามีดใหญ่กว่านี้ไหม นี่ค่ะเฉียงนะคะเพื่อที่ให้น้ำยางมันไหล นี่เห็นไหมคะโทษทีค่ะ เราจะ ตัดเฉียงแบบนี้นะคะเพื่อที่จะให้น้ำยานี้มันไหลลงมาด้านข้างตัวนี้นะคะวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเป็นใบใหม่นะคะ ก็จะสมบูรณ์ทีนี้ของเราจะมีการ อบด้วยความร้อนนิดนึงนะคะก็จะใช้พลาสติกตัวนี้อบไปเลยนะคะก็ อย่างนี้ไปเลยนะคะนี่ ค่ะ ก็จะอบไว้แบบนี้นะคะสัก7 วันก็ได้ดูใบเขาขึ้นนะคะพร้อมที่จะออก นะคะก็ค่อยว่ากันนะคะแล้วก็กลบด้วยดินที่เขามีอยู่นั่นแหละค่ะ นะคะการให้น้ำนะคะก่อนที่เราจะตัดแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะแล้วก็สามารถรดน้ำบริเวณรอบนะคะ ได้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะเขาก็จะออกใบที่สวยงามคือวันพรุ่งนี้เลย นะคะนับไป24ชั่วโมงเลยนะคะจะออกเร็วมากแต่ถ้า24ชั่วโมงแล้วยังไม่มีการออกหรือว่าไม่มีการขยับอะไรนั่นก็ต้องดูแล้วล่ะค่ะว่าเกิดจากอะไรนะคะ โอเค นะคะนี่ นะคะขออนุญาตรดน้ำนิดนึงก่อนนะคะ ตามจริงรดก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะตามจริงมันก็ จะชุ่มแล้วแหละนะคะก็จะรดแบบนี้อีกรอบหนึ่งแล้วก็นอกนั้นก็ไม่ต้องรดอีกเลย ก็ควบแน่นไว้อย่างนี้เลยนะคะมันก็จะออกใบที่สวยงาม มากๆเลย อันนี้กรณีเทคนิคใครที่แบบว่าเอาไปเราไม่ต้องไปฝืน บางคนบอกว่าอุ้ยใบมันสวยฝืนที่จะเลี้ยงใบให้มันเติบโตนะคะแต่มันก็ฝืนไปมันก็ไม่ไหวอะค่ะนะคะอย่าลืมตัดเฉียงนะคะยางมันก็จะไหลลงมาไม่ไปอุดตันที่ใบมันที่จะเจริญเติบโตนะคะอันนี้ก็จะทำให้ได้เห็นนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะที่ในสมัยโบราณก็มีการแต่งกล้วยแต่งหน่อบางคนไม่อยากจะให้ต้นกล้วยมันทรงสูงเกินไปก็สามารถตัดได้แล้วก็จะได้เครือเหมือนกันแต่ทีนี้เราบางคนไม่กล้าที่จะตัดเพราะว่าต้นกล้วยแดงอินโดอย่างที่บอกนะคะว่ามันมีราคาค่อนข้างที่จะหนักเนาะดังนั้นเราก็จะมาตอกย้ำแล้วก็ยืนยันว่ามันก็สามารถทำได้เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้น นะคะ นี่เดี๋ยวดูใบกันนี่ใบของเขาเนาะนี่ เดี๋ยวจะหาว่าเป็นตัดกล้วยพันธุ์อื่นนี่นะคะใบของเจ้าต้นนี้เมื่อสักครู่นี้ที่เราตัดไปละเดี๋ยวไปห่อขนมต้มได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยว เราจะพาไปดูต้นอีกฝั่งหนึ่งนะคะที่เราตัดแบบนี้แล้วได้ผลดีแล้วก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวดูแป๊บนึงโอเค นะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่นะคะ ก็อบเหมือนกันค่ะ ถ้าหากดูใกล้ๆนะคะ มันก็จะเป็นยอดขึ้นมาอย่างสวยงามนะคะ แล้วก็อันนี้3วันเองนะคะ แค่วันแรกก็เห็นว่ามันจะขึ้นสวยงามแล้วนะคะ เราก็เอามาได้นะคะ เอามาได้ มาทำด้วยวิธีแบบนี้ได้ เรามั่นใจแล้ว วันแรกที่ตัดดิฉันเองก็นอนไม่หลับเลยนะคะ เพราะว่าจะได้อ่ะมันจะตายไหมนะคะ ตอนนี้ไม่ตายละนะคะ ก็ยังอบไว้เหมือนเดิมนะคะ อบไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวพาไปดูต้นมันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ มันอาจจะเป็นเงาเงานิดนึงนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้ อันนี้ก็คือใบออกมาแล้วนะคะ นี่ใบนะคะ สวยงามมาก ทีนี้ทรงใบเขาก็จะสวยด้วยนะคะ ทรงใบก็จะสวย ทรงก็จะสวยมากนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาออก เอาออกได้เลยไหม เอาออกได้เลยนะคะ แต่ว่าเราเอาไว้สัก7วันก่อนนะคะ ไว้สัก7วัน ถ้ามันยังดูไม่โตเต็มที่ก็ยืดเวลาอีกสักหน่อย ก็ได้ นะคะ ก็ยืดเวลาอีกสักหน่อยก็ได้นะคะ ก็ลองดูนะคะ ก็เป็นเทคนิคที่เรานำมาฝากในวันนี้นะคะ แล้วก็อีกไม่นานนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นสภาพต้นที่มันสวยงามแบบนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสวยงามจริงๆ หลังจากที่เราได้ ตัดนะคะ แล้วก็อบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะส่งสีให้เป็นแบบนี้อย่างที่ทุกคนได้เห็นในขณะนี้แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นหนึ่งนะคะที่เราได้ ไม่ใช่ต้นที่ตัดนะคะ ก็คือสีที่แดดเต็มที่นะคะ ตอนนี้ต้นที่เราตัด เตรียมให้ดูเต็มสมบูรณ์เรียบร้อย เราไปดูกันค่ะ อันนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากตัดแล้วรดน้ำแล้ว แล้วก็ทำรอบๆเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าสวยงามมากทีเดียวก็อบไว้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัว คือตามจริง โบราณก็ไม่มีการอบหรอกค่ะ แต่ด้วยความที่มันมีราคาที่สูงมาก แล้วก็หายาก กลัวว่ามันจะตายนะคะ ก็ต้องดูแล ลงรายละเอียดนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เชื่อว่านะคะ การที่เราเจอปัญหา แล้วก็ไม่ยอมกับปัญหา แล้วก็แก้ปัญหาไป มันจะเป็นทางออกของการดำเนินชีวิตด้วยนะคะ การดูแลกล้วยด้วย การทำอะไรทุกอย่างได้ด้วย ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด-19 นะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วก็ช่องไปกับโก้ช่องของเราก็จะเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่รักกล้วยแดงอินโดทุกคน แล้วก็ทุกคนเลยนะคะ ที่กำลังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย